วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนํานะครับผลิตภัณฑ์ที่ใช้น้ำกินนก่นะครับที่ไม่ทําให้รักแร้ของเราดํานะครับอันแรกนะครับก็คือต้องไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ําหอมส่วนผสมครับถ้าหากมีสองส่วนนี้ครับมีโอกาสสูงมากนะครับเพราะว่าเราอาจจะแพ้ในกลุ่มที่เป็นแอลกอฮอล์ครับหรือน้ําหอมก็ได้หรือแพ้ทั้งสองตัวก็ได้ครับเมื่อเกิดการแพ้เกิดขึ้นมาก็ทําให้เกิดรอยดำเกิดขึ้นครับอันที่2ครับต้องปราศจากการขัดสีครับขัดสีคือในกลุ่มที่เป็นพวกลูกกิ้งครับ ถ้าหามีการขัดสีนะครับแน่นอนครับจะกดน้อยกดมากนะครับก็คือมีการสัดสีกันขึ้นย่อมทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้นครับอันที like. <ula> right. ่3นะครับก็คือเราต้องไม่ทําการสครับรักแร้ครับเพราะการสครับักแร้บ่อยๆนะครับจะทําให้เกิดปัญหาคือรูขมขนกว้างครับอันแรกครับอันที่2นะครับก็จะทำให้ผิวแล้ไม่เรียบและตามมาด้วยเกิดการอักเสบของรูขุมขนที่บริเวณรักแร้ได้ครับและประการสุดท้ายนะครับใช้โลออนนะครับมาแล้วหยุดใช้แล้วแล้วมาใช้สเปรย์แล้วก็ยังมีรอยดําเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าลักษณะนี้คือใช้มานาน มันต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวค่อนข้างนานนะครับค่าหากลักษณนี้